ของกินเยอะครับที่นี่ครับสตรีทฟู้ดของคนอ้อมใหญ่สามพรานครับ สวัสดีครับพี่
พี่ถ่ายผมเยอะๆถ่ายเยอะๆถ่ายเยอะ
ครับ
ผมอยากดังผมอยากดัง
อ๋อครับ สองสหายหอยทอดครับเพื่อนๆมาอุดหนุนน้องเขาได้ครับครับอ้อมใหญ่ปาร์คครับ
นี่พี่ถ่ายแบบไลฟ์สดหรือถ่ายว่าอะไร
อ๋อผมถ่ายไปทำ YouTube ครับ
ทำ YouTube
เป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นยูทูบเบอร์
ครับฝากติดตามหน่อยนะ
ได้
ชื่อ
ชื่ออะไรพี่
หาลูกค้ากัน ช่องนี้ครับ ฝากหน่อย
ปุ๋ยออนทัวร์
ปุ้ย
ปุ้
ไม่โทรครับ
ปุ้ยออนทัวร์
ครับเจอป่ะ
มัวละเขียนมัว
สอง ใช่ใช่
เอาติดตามให้หน่อย
ขอบคุณนะครับขายดีๆครับ
ของผมด้วยนะ
ครับเดี๋ยวลงให้เดี๋ยวขึ้นต้นคลิปเลย
ต้องเห็นรูปผมได้เลยต้องดูด้วย
ครับ
ชอบเลย
สองสหายหอยทอดครับขอบคุณนะครับขายดีๆครับ
ติดตามเลยคน
อ๋อ
เอาติดตามยูทูบเยอะนะ
ฝากหน่อยครับ
เร็วๆเป็นไงได้สองคนติดตามไหม
ครับ เดี๋ยว
ลองดูได้
ยูทูบนะครับ ครับ
ติดตามพี่เขาหน่อยพี่เขาถ่ายโปรโมทให้เนี่ย
ใช่ใช่ครับขอบคุณนะครับครับครับ
ราดข้าวให้
กะเพราครับ
เมนูหมูจะเป็น35 3 กล่อง100ครับ
ไข่ทุกเมนูครับ
ไข่ดาวเลือกได้
ครับ
ไม่สุกเลือกได้ เดี๋ยวผมทอดให้ได้ดังเดียวเลย
10 บาทจ้า เขาให้สดจริง
ไปที่ไหนขาดไม่ได้เลยข้าวจี่ของมักเลย
ค่ะ สักครู่นะคะ
ครับ
กินได้
ข้าวจี่ร้อนๆครับ
จ้าย่างใหม่ๆเลยจ้า
2 ก้อนครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 22 นะครับเดือนพฤษภาคม 2568 คลิปนี้คุยอยู่ที่อ้อมใหญ่นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเดินตลาดตอนเย็นนะครับริมถนนเพชรเกษมนี่ครับบริเวณอ้อมใหญ่นะครับก็บรรยากาศจะเป็นยังไงก็ตามคุยมาเลยครับ ตอนเย็นๆของขายเยอะนะครับคนก็เยอะเลยครับที่นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกับข้าวไปหาของกินกันครับ ใช่ของกินเยอะมากเลยตอนเย็น เยอะกว่าตอนเช้าอีกครับเพื่อนๆโอ้ทุเรียน หมอนทองโลละ180อ่ะ ไปดูทุเรียนโอ้ ทุเรียน เอามีนกกระจิบเหรอ
กี่คนพี่
ดูดิโอ้ เงาะโรงเรียนครับ ไปเราเดินไปเรื่อยๆครับ ตอนเย็นกับข้าวเยอะนะครับที่นี่ครับ อ้อมใหญ่ นี่อะไร เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆกันครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับย่านอ้อมใหญ่ครับ ใช่กับข้าวเยอะมากครับของขายก็เยอะครับ แถวนี้โรงงานเยอะนะครับเพื่อนๆ
ไปลอกเลี้ยง ว่าได้ขายของ
มีหมูสะเต๊ะด้วย
อร่อยพี่อร่อย
สะเต๊ะ
เกี๊ยวจ้ะมีเกี๊ยวอร่อย
มีเกี๊ยวอร่อยอะพี่
ครับอร่อยนะครับ
40 บาท
เลยใส่ดูเลยอร่อยรับรองอร่อย
ครับ ครับเดินเดินดูก่อนพี่เดี๋ยวไปข้างในครับครับผม เดี๋ยวเราเดินดูกันครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าหมู่บ้านสามพรานนะครับเพื่อนๆก็ใครเคยอยู่แถวนี้ก็คอมเมนต์ทักทายคุยได้นะครับ รถเยอะครับตอนเย็นครับ คนก็เยอะด้วยครับ โอ้โคตรเท่เลยจักรยานไฟฟ้า โอ้มีบะจ่างนะครับ ก็เป็นตลาดย่อมๆครับ
กล่อง35เป็นถุง30ค่ะ
เอาอะไรเอ่ยสลัดเหรอก็น่ากินเนาะ
มีหลายแบบเลย ผักผลไม้ธัญพืชนักเก็ตทอดไก่ทอดไฮโดโรลุยสวน
น้องเขาบอกมีหลายแบบ เอาไปเผื่อด้วยสิกล่องหนึ่ง
3 กล่อง 100นะคะ35 3 กล่อง
เหรอ
100 ใจเย็นได้
อ๋อ 3 กล่อง 100 ครับ
ค่ะ
เอากล่องเดียวกันนะ
เอาน้ำอะไรคะครีมอะไร
เอาดั้งเดิมเลย
ได้ค่ะ
ผู้ชายเรียกเลย
เอาอะไรดีคะ
ไป
ขอบคุณนะคะ
ก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศยามเย็นๆครับเพื่อนๆก็บรรยากาศ อ้อมใหญ่นะครับตอนเย็นครับตรงนี้เขตอำเภอสามพรานครับเพื่อนๆแต่เดินก็ระวังรถนะครับรถเยอะครับ เขาก็จะมีขายของกินของใช้เสื้อผ้าครับตอนเย็นๆครับ น้ำเต้าหู้เต้าถึงสวัสดีครับ
ครับ บัวลอยทรงเครื่องได้นะพี่นั่งทานในร้านได้นะครับ
เต้าหู้เต้าถึง
นั่งทานได้นะครับ
ของกินเยอะนะครับสองฝั่งซ้ายขวาครับด้านนี้ก็เป็นถนนเพชรเกษมนะครับ ขาออกไปนครปฐมครับ ก็บรรยากาศยามเย็นๆนะครับเพื่อนพาเดินเล่นครับหาซื้อของกินตอนเย็นครับ มีผัดไทยหอยทอด ร้านรองเท้า ตรงนี้มีโอ้ขายมอไซค์ครับ ฟรีดาว นี่ศูนย์อะไรเวสป้าเบลลี่ ของกินก็จะมีอยู่สองฝั่งข้างทางนะครับตามทางเดินริมฟุตบาทเนี่ยครับ ก็ใครเคยอยู่แถวนี้ทำงานแถวนี้ก็คอมเมนต์มาทักทายปุ้ยได้นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับก็มาเดินหาซื้อกับข้าวกันครับ ตอนเย็นๆครับ นี่เป็นร้านขาหมูครับเพื่อน ข้างหน้าก็เป็นบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับ เลยบิ๊กซีอ้อมใหญ่ก็จะเป็นอ้อมใหญ่ปาร์คครับสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าตลาดพันล้านนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นอ้อมใหญ่ปาร์ค ก็ยังคึกคักนะครับย่านนี้ครับอ้อมใหญ่อ้อมน้อยสามพรานครับ แต่เดินก็ระวังรถนะครับ รถก็วิ่งอยู่บนฟุตบาทนี่นะครับเพื่อนๆ ถ้าฝั่งนี้ก็จะไปนครปฐมครับทิศตะวันตก ฝั่งโน้นก็เป็นขาเข้ากรุงเทพนะครับ อ๋อนี่เป็นกม.27จากกรุงเทพมาครับจากวงเวียนใหญ่มาครับ ตรงนี้เป็นบิ๊กซีอ้อมใหญ่ครับ ระวังรถนะ เป็นห้างใหญ่ที่สุดในย่านนี้ครับบิ๊กซีอ้อมใหญ่ครับ เขาก็จะขายของกันสองฝั่งข้างทางเนี่ยครับ พวกเสื้อผ้าเป็นตลาดตอนเย็นนะครับเพื่อนๆขายทุกวันครับ เขาจะมีให้เช่าขายของครับเป็นล็อกเป็นล็อกครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับย่านอ้อมใหญ่ครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะมากนะครับย่านนี้ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ ของขายก็เยอะครับ มีทุกอย่างครับก็เป็นเขาเรียกว่า ถนนคนเดินหรือสตรีทฟู้ดก็ได้ครับของคนอ้อมใหญ่สามพรานกันนะครับ ร้านเสื้อผ้า เสื้อแฟชั่นครับ ขายทุกวันครับตอนเย็นครับ แต่ไม่รู้ว่าวันจันทร์เขาน่าจะหยุดกันนะ เข็มขัด บิ๊กซีอ้อมใหญ่ครับบิ๊กซีเพลสอ้อมใหญ่ ข้างหน้าก็จะเป็นอ้อมใหญ่ปาร์คครับแต่ก่อนก็จะเป็นตลาดพันล้านนะครับเพื่อน มีอะไรเอ่ยกางเกง3 ตัว 100เคบับ ครับสวัสดีครับ ของกินเยอะนะครับเพื่อนๆมีน้ำลำไยด้วย เสื้อผ้าแฟชั่นกางเกงยีนเยอะครับ ไม่แพงเลยครับ ส่วนมากเป็นพวกเสื้อผ้าข้างนอก เดี๋ยวปุ้ยพาเข้าไปดูฝั่งของกินนะครับข้างในอ้อมใหญ่ปาร์คครับ ก็อาจจะไม่มีอะไรมากครับเราก็มาเดินหาของกินกันแล้วกันครับตอนเย็นๆครับหลังจากที่เลิกงานแล้วครับ อ้อมใหญ่ปาร์ค โอ้มีขนมจีนด้วยเพื่อนๆจานละ40ขนมจีน เราเข้าซอยนี้ ของกินเยอะครับ ข้าวเหนียวมะม่วง30 บาทเฟิร์นชอบเกี๊ยวไงไปดูเกี๊ยวเนี่ยคนยังไม่เยอะ เดี๋ยวเราไปดูเกี๊ยวกันครับ ร้านนี้อร่อยครับเกี๊ยว10 บาท เลือกให้เขา
สลัดเอาไว้กินพรุ่งนี้
ชิ้นละ10 บาทครับเกี๊ยว เอาอะไรดี เฟิร์นชอบกุ้งนะ เอากุ้ง ร้านนี้อร่อยครับ เคยซื้อไปหลายรอบแล้ว ชิ้นละ10 บาท หมูเด้ง
จะหมดแล้วนะ
ให้น้องคิดตังค์ เท่าไหร่น้อง อ่ะเดี๋ยวฉันจ่ายถือให้หน่อย น้องครับ
ถึงไหนไม่หิ้วหนักแล้ว
ไป อ่ะเราเดินดูต่อครับของกินเยอะครับมีปลาหมึกย่าง ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับมีไข่ข้าว
ไส้ย่าง
มีไส้ย่างด้วย หมูย่าง
หมูย่างเนื้อย่างลูกชิ้นย่างครับเดินดูก่อนนะ
ข้าวมันไก่ก็น่ากิน
อะไรดีคะ
40 บาท
40 บาทนะ
มีไข่ดาวด้วยข้าวไข่เจียว ผัดกะเพรา
เป็นโอกาสที่น่ายินดี
ก็มาเดินได้นะครับ อ้อมใหญ่ปาร์คครับหรือตลาดพันล้านเก่านะครับเพื่อน มีเขาลุมอะไรกัน อ๋อรองเท้า ก็ที่ขาดไม่ได้ก็แมลงทอดนะครับเพื่อนๆดูแมลง
แก้วละ20 บาท แก้วละ25 บาท น้ำสมุนไพรแก้วละ20 บาทโค้กเย็นแก้วละ25 บาท น้ำสมุนไพรแก้วละ20 บาทโค้กเย็น
ก็ของกินเยอะนะครับที่นี่ครับ
ได้แล้วค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆครับเนี่ยไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ไหมครับ
ของกินเยอะเดียวมีซูชิด้วย หมูกรอบกัน ก็ ใช้ได้ครับบรรยากาศยามเย็นๆครับ ก็มีที่ให้นั่งกินด้วยนะครับซื้อแล้วก็ไปนั่งกินนะครับเพื่อน เรียกได้ว่าเป็นสตรีทฟู้ดของคนที่นี่นะครับอ้อมใหญ่อ้อมน้อยสามพราน
เดี๋ยวแม่มา
ของกินเยอะครับ มีกะเพรา30 บาท
ได้แล้วครับ
ดีครับพี่ กะเพรา30 บาทครับ ก็ข้างในมีที่จอดรถนะครับ มีปลาหมึกย่าง10 บาท ก็ น่ามาเดินครับที่นี่ครับ ตำเหลา ของกินเยอะนะครับ ราดข้าว20 บาท ข้างหลังมีที่นั่งครับ มีเสื้อวินเทจด้วย
วันนี้มาเองนะคะ
เสื้อวินเทจนะ อ๋อมีหลายราคาครับแล้วแต่ ครับ เป็นบรรยากาศนะครับตอนเย็นๆครับ กระเพราแสบดากครับเพื่อนๆก็ซื้อแล้วไปนั่งทานได้เลยครับ
ของพี่จะเป็น
สุก
ไม่สุกนะไม่สุกเนาะ
สุกนิดนึง
กล่องละ35 บาทได้ไข่ทุกเมนูครับ
ทะเล50
ใช่50 บาทครับกะเพราเนื้อกะเพรารวมมิตร
35 200นะครับเมนูหมู